เป็นคนง่ายๆกินอะไรก็ได้แต่สิ่งที่กูไม่แดกมีอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือของเก่าเรื่องราวของสองหนุ่มเพื่อนซี้ที่รักกันปานจะกลืนกินเพราะช่วยชีวิตกันมาหลายครั้งหลายหนแต่มันก็ดันมีเหตุให้สองเพื่อนซี้ต้องแกล้งเป็นเกย์และแต่งงานกันโดยที่มันทั้งคู่ก็ไม่ได้เป็นเกย์และก็ไม่ได้รักกันฉันชู้สาวแต่อย่างใดอัปลกความเป็นเกย์ในตัวคุณแต่ถึงมันทั้งคู่จะไม่ได้เป็นเกย์มันทั้งสองคนก็ไม่มีทางเลือกและต้องใช้ชีวิตเป็นคู่เกย์ปลอมๆเรื่องราวมันก็เลยต้องสับสนอลหม่านและมั่วไอตัวไอลุงตุงนางกันไปหมดแล้วเรื่องราวของคู่เกย์กำมะลอที่ต้องกล้ำกลืนฝืนทนจะเป็นอย่างใดเรามารับชมรับฟังการสปอยได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอคู่เก๊วิวาป่าเดียวกันให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดา
วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาเพียงห้าสิบห้าบาทต่อเดือนดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจใช้ได้หลายอุปกรณ์พร้อมใช้งานแอป YouTube Music แถมยังฟังเพลงฟรีๆในขณะล็อกหน้าจอได้ด้วยสมัครง่ายใช้เพียงแค่อีเมลมีแอดมินคอยดูแลทุกขั้นตอนไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลาเพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง Gaming Follow รับวันใช้ฟรีเพิ่มทันทีห้าวันหากสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ที ยู บี อี สามหกศูนย์
คำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังเราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนังถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟังเรื่องราวเริ่มขึ้นที่สองหนุ่มเพื่อนซี้คนนี้ชื่อชาร์กส่วนคนนี้ชื่อแลรี่ทั้งสองคนมีอาชีพเป็นนักผจญเพลิงที่ตอนนี้ก็มีเหตุการณ์ไฟไหม้พอดีพอดีและพอมาถึงที่เกิดเหตุไอ้สองตัวนี้ก็บุกตะลุยเข้ามาด้านในเพราะได้รับแจ้งว่ามีคนติดอยู่หนึ่งคนแต่พอไอ้สองตัวนี้มาเจอกับผู้ประสบภัยก็พบว่าผู้ประสบภัยดวงซวยคนนี้โคตรจะอ้วนและไม่เคยลุกจากเตียงมาตั้งห้าปีแล้วเอาแล้วจะเอามันออกไปยังไงล่ะวะแต่ก็ไม่มีเวลามาโอเอเพราะตอนนี้ไฟกำลังลุกไหม้อย่างหนักไอ้สองตัวนี้ก็เลยพยายามทำให้พ่อหนุ่มตูตาลุกขึ้นซึ่งมันทั้งคู่ก็อาศัยความมั่วจนทำให้พ่อหนุ่มตูตาลุกขึ้นจากเตียงได้แต่มันก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะบักแลรี่กับบักชาร์กก็ดันพาบักตูตาวิ่งเร็วเกินไปทำให้มันทั้งสามตัวกลิ้งกันลุกกันลุกลงบันไดแบบทับกันไปทับกันมาทำให้นักผจญเพลิงทั้งสองคนต้องกลายมาเป็นผู้ประสบภัยแทนซะอย่างนั้นเออนี่สินะที่เขาเรียกว่าแดกจนลำบากคนอื่นเวลาต่อมาบักแลรี่ก็กลับมาทำงานบ้านเนื่องจากเมียของเขาเพิ่งจะตายไปได้ไม่นานทำให้บักแลรี่กลายเป็นพ่อม่ายลูกสองที่ต้องทำทุกอย่างคนเดียวเออก็เมียกูตายแถมลูกชายของบักแลรี่ที่ชื่ออีริกก็เหมือนจะไม่ชอบอะไรที่ผู้ชายชอบกันและมีแววว่าจะออกสาวตั้งแต่เด็กๆบักแลรี่ที่เห็นแบบนั้นก็โคตรจะเซ็งเพราะมันอยากจะให้ลูกเข้าทีมเบสบอลและใช้ชีวิตในแบบที่ผู้ชายควรจะเป็นแต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่ว่าอะไรลูกชายเนื่องจากยังมีลูกสาวอีกคนที่ดูจะเป็นปกติเธอมีชื่อว่าทอรี่เช้าวันต่อมาบักแลรี่ก็มาที่กองบำนาญเพื่อจะมาเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์จากเดิมเป็นชื่อเมียที่ตายไปแล้วมาเป็นชื่อลูกทั้งสองของเขาแต่เจ๊คนนี้ก็บอกว่าการดำเนินการในเรื่องนี้ค่อนข้างจะใช้เวลานานแบบนานมากๆทำให้บักแลรี่ไม่โอเคและบอกว่ากูเป็นนักดับเพลิงที่อาจจะตายได้ทุกเมื่อและถ้าหากกูตายโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนชื่อผู้รับผลประโยชน์เป็นลูกตังบำนาญในส่วนนี้ก็จะสูญเปล่าเพราะลูกของบักแลรี่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเจ๊คนนี้ก็เลยบอกว่ายังพอจะมีทางลัดและทางลัดนี้ก็คือมึงจะต้องหาเมียใหม่และรีบแต่งงานแต่งการเพื่อที่เมียใหม่จะได้รับผลประโยชน์ทันทีแต่ถ้ายังไม่รู้ว่าจะหาเมียที่ไหนกูเป็นเมียให้มึงได้เลยนะวันนี้เอาอีป้าก็จะมาโดดตังบำนาญกูเฉยเลย เวลาต่อมาก็มีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นอีกแล้ว และก็เหมือนเดิมนะครับไอ้สองเพื่อนซีก็ต้องเข้ามาในที่เกิดเหตุเพื่อจะตามหาสิ่งมีชีวิตแต่บักชักก็พลาดท่าและห้อยตองแตกอยู่บนที่สูงบักแลรี่ที่เห็นแบบนั้นก็พยายามจะช่วยเพื่อน love ให้เราพ้นจากอันตรายแต่ก็ยังไม่ทันได้ขึ้นไปช่วยจู่ๆบักชักหน้าเหมือนก็ร่วงลงมาใส่บักแลรี่ทำให้มันทั้งคู่สลบสลายและโผล่มาฟื้นอีกทีที่โรงพยาบาลซึ่งบักชักที่เหมือนจะได้สติก่อนกับผู้จีบหมอสาวสุดสวยเพราะมันเป็นผู้ชายหลั่นล้าที่พร้อมจะสแวกแกกับสาวทุกคนที่มันชอบเออก็ของมันต้องใช้แต่บักแลรี่กับลูกๆกลับรู้สึกไม่ดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะกลัวว่าถ้าเกิดมันตายลูกของมันจะต้องไปอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแถมตังบำนาญที่ควรจะได้ก็ดันต้องมาสูญเปล่าจากระบบที่ห่วยแตกบักแลรี่ก็เลยบอกกับเพื่อน love ว่ากูจะลาออกจากงานเพราะกลัวว่าจะตายก่อนวัยอันควรแต่บักชักก็พยายามพูดปลอบใจและบอกว่าคิดดูให้ดีๆก่อนอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะไอ้เพื่อน love งานเสี่ยงตายแบบนี้หายากนะและในคืนนั้นบักแลรี่ก็ได้มาเจอข่าวคู่รักเกย์ที่เหมือนจะรับผลประโยชน์ให้กันได้เหมือนกับคู่รักชายหญิงทั่วไปมันก็เลยรีบหาบักชักเพื่อน love เพื่อจะบอกเรื่องนี้กับไอ้เพื่อนว่ากูหาทางออกให้กับชีวิตได้แล้วซึ่งทางออกนี้ก็คือมึงกับกูจะต้องแต่งงานกันเออ will you marry me ไหมไอ้เพื่อน love แต่บักชักก็ไม่โอเคและบอกว่ากูไม่อยากจะเป็นเมียมึงเพราะกูไม่ได้เป็นเกย์เออถ้าจะแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้กูว่ามึงลาออกก็ได้นะและในขณะที่กำลังคุยกันจู่ๆสาวๆมากมายก็พากันแห่ออกมาจากห้องนอนของบักชักแถมคุณหมอสุดสวยที่บักชักเจอในโรงพยาบาลก็มาร่วมวงสแวกแก๊งในครั้งนี้ด้วยเออกูสแวกแก๊งกับสาวๆสักขนาดนี้มึงจะให้กูเป็นเกย์ได้ไงไอ้เพื่อน love แต่บักแลรี่ก็ไม่สนและทวงบุญคุณที่ช่วยชีวิตของบักชักในเหตุการณ์ล่าสุดบักชักที่เป็นหนี้ชีวิตเพื่อนเลยต้องตอบตกลงแบบเลี่ยงไม่ได้ถึงแม้ว่ามันจะกล้ำกลืนฝืนทนแค่ไหนก็ตามเออก็กูไม่ได้เป็นเกย์
เช้าวันต่อมาคู่รักข้าวใหม่ปลามันก็พามาที่กองบำนาญเพื่อจะให้บักชักเซ็นเอกสารว่ามันน่ะคือผู้ที่ต้องรับผลประโยชน์ของบักแลรี่ทำให้ไอ้สองตัวนี้กลายเป็นหุ้นส่วนชีวิตของกันและกันเหมือนกับที่บักแลรี่คิดเอาไว้เป๊ะเดะเออแค่นี้เองง่ายจะตายแต่เรื่องมันก็ไม่ง่ายเหมือนกับที่บักแลรี่คิดเพราะจู่ๆเจ้าหน้าที่จากกองบำนาญก็โผล่มาที่บ้านของบักแลรี่และถามข้อมูลโน่นนี่นั่นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของบักแลรี่และเมียใหม่เพราะถ้าหากทางการรู้ว่าบักแลรี่กูเรื่องขึ้นมาเพื่อจะแสวงหาผลประโยชน์จากรัฐบาลมันทั้งคู่จะมีความผิดและติดคุกหัวโตแน่นอนอ้าวซวยละกูไอ้สองตัวนี้เมื่อรู้แบบนั้นก็พยายามปลุกความเป็นเกย์ในตัวด้วยการพูดอะไรที่เกย์ชอบพูดกันแถมยังบอกอีกว่าถ้ามึงกลับเมื่อไหร่กูสองคนจะสแวกแกกันแบบตายอดตายอยากเพราะมันเป็นเรื่องปกติของพวกเราสองคนเออปกติกูสแวกแกกันวันละสิบกว่ารอบแม่งไปตายอดตายอยากมาจากไหนวะสแวกแกกันวันละตั้งสิบกว่ารอบเวลาต่อมาบักแลรี่ก็รีบพาบักชักมาหาทนายนั่นก็เพื่อจะปรึกษาเรื่องของการที่โดนเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบและพอทนายสาวเดินเข้ามามันก็ทำให้บักชักต้องตกใจอย่างแรงเนื่องจากทนายสาวคนนี้โคตรจะแจ่มและเซ็กซี่ที่สุดตั้งแต่ที่มันเคยเจอทนายมาอะใครมันจะไม่ตะลึงน้องมีชื่อว่าอเล็กเรียกสั้นๆว่าน้องเล็กแต่ถึงบักชักจะถูกใจน้องเล็กแค่ไหนมันก็ไม่สามารถจีบน้องได้เนื่องจากตอนนี้บักชักมาในฐานะคู่เกย์กับบักแลรี่ทำให้บักชักต้องสงบจิตสงบใจ และปิดกั้นความเป็นชายชาตรีซะอย่างนั้นเออโคตรฝืนใจตัวเองจากนั้นน้องเล็กก็แนะนำกับไอ้สองตัวนี้ว่าถ้ามึงทั้งคู่ไม่อยากจะโดนตรวจสอบก็จงไปแต่งงานกันซะเพราะมันอาจจะทำให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเลิกสนใจมึงทั้งคู่และหันไปสนใจคู่เกย์คู่อื่นก็เป็นได้และก็นั่นแหละไอ้สองตัวนี้ก็รีบเดินทางมาที่แคนาดาเพื่อจะมาแต่งงานแต่งการเรื่องราวมันจะได้จบสักทีและพอมาถึงร้านแต่งงานของเพศที่สามไอ้สองคนนี้ก็บอกกับเจ้าของร้านว่ากูทั้งสองต้องการจะแต่งงานแบบเรียบง่ายและรวดเร็วที่สุดจัดให้พี่หน่อยดีซึ่งเจ้าของร้านที่ชื่อเซียนก็บอกว่าได้เพราะยิ่งแต่งไวกูก็ได้ตังไวเหมือนกันนั่นแหละครับไอ้สองตัวนี้ก็แต่งงานกันตามพิธีทางศาสนาโดยที่มีบักเซียนเป็นบาทหลวงให้แถมยังมีสักขีพยานเป็นตาแก่ homeless และก็มีนักดนตรีที่เป็นยายแก่ที่บักเซียนจัดเตรียมมาให้พิธีแต่งงานของไอ้สองตัวนี้ก็เลยครบทุกองค์ประกอบสำคัญทำให้เพื่อนชายชาตรีทั้งสองคนกลายเป็นผัวและเมียกันไปแล้วตอนนี้เออเพื่อนกันมันดีวันต่อมาบักชักก็ย้ายข้าวย้ายของเพื่อจะมาอยู่กับผัวคนแรกของชีวิตซึ่งมันก็เหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะเด็กๆก็สนิทกับบักชักและยอมให้บักชักเข้ามาอยู่ด้วยโดยที่ไม่รู้ว่าบักชักมันคือแม่ใหม่เออใครมันจะไปคิดและพอถึงตอนดึกบักชักก็เข้ามานอนเตียงเดียวกับผัวเพราะคิดว่าถ้าจะทำให้สมจริงก็ต้องนอนเตียงเดียวกันนี่แหละแต่บักแลรี่ก็เหมือนจะไม่โอเคเพราะมันยังคิดว่าที่ข้างๆก็มีแต่เมียเก่าของมันที่มีสิทธิ์นอนแต่บักชักก็ไม่สนและขึ้นมานอนอย่างสบายใจเฉิบโดยที่ไม่สนใจว่าบักแลรี่จะคิดยังไงเออก็กูอยากจะนอนกับผัวเช้าวันต่อมาผัวเมียคู่ใหม่ปามันก็ตื่นแต่เช้านั่นก็เพราะเด็กๆเข้ามาปลุกแต่บักแลรี่ก็ต้องร้องจ๋าเพราะจู่ๆแม่บ้านที่ชื่อเทเลซ่าก็โผล่หน้ามาตรงกลางเตียงเนื่องจากเมื่อคืนนี้บักชักแอบพาเจเทเลซ่ามาสแวกแก๊กแบบที่บักแลรี่ก็ไม่รู้เรื่องเนื่องจากเป็นคนที่หลับโคตรจะเลิกแม่งสแวกแก๊กไม่เลือกหน้าจริงๆและอีกสักพักบักแลรี่ก็สังเกตเห็นว่ามีใครก็ไม่รู้มาค้นถังขยะหน้าบ้านซึ่งมันก็ไม่ใช่ใครเอิ่นเพราะมันคือเจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่ทางการส่งมาให้ตรวจสอบคู่เกย์ข้าวใหม่ปลามันมันมีชื่อว่าคินและที่มันต้องมาตรวจสอบบักชักและบักแลรี่ก็เพราะมันไม่เชื่อว่าบักแลรี่กับบักชักจะเป็นผัวและเมียกันจริงๆเออกูไม่เชื่อบักแลรี่ก็เลยเอาเรื่องนี้มาบอกกับเมียว่ามีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบโผล่มาอีกแล้วซึ่งไอ้สองตัวนี้ที่ไม่อยากจะติดคุกเลยพากันมาช้อปปิ้งและเลือกซื้อของในแบบที่เหล่าชาวเกย์ใช้กันเพราะต้องทำตัวให้เหมือนเกย์ยิ่งกว่านี้แม่งต้องมาศึกษาอีกว่าเกย์ชอบซื้ออะไรและในขณะที่กำลังช้อปปิ้งจู่ๆบักชักก็มาเจอกับน้องเล็กที่มาหาซื้อของใช้อยู่พอดีน้องเล็กก็เลยชวนบักชักและผัวไปร่วมงานปาร์ตี้ชาวเกย์ในคืนนี้เพราะเธอมีเพื่อนเป็นเกย์หลายคนและมันก็อาจจะเป็นการดีที่บักชักจะพาผัวไปร่วมงานด้วยเออก็ดีนะถือซะว่าได้เปิดประสบการณ์ใหม่และก็นั่นแหละครับคู่ผัวเมียใจเกเรก็พากันมาที่งานปาร์ตี้ชาวเกย์ตามที่น้องเล็กชวนซึ่งมันก็ทำให้ไอ้สองตัวนี้มาเจอฝูงกลุ่มชายฉกรรจ์สายเกย์กับสาวๆเลสเบี้ยนมากมายที่กำลังสนุกสนานกับงานปาร์ตี้โดยที่สองตัวนี้ก็ไม่รู้เลยว่ามันจะมาที่นี่กันทำไมเออมาเพื่อปลุกความเป็นเกย์ในตัวแต่มันก็ไม่แย่เหมือนกับที่คิดเพราะงานปาร์ตี้ก็มีแต่ความสนุกสนานและไม่มีอะไรที่เลวร้ายเลยสักนิดและพอปาร์ตี้กันเสร็จทุกคนก็พาแยกย้ายกลับบ้านกลับช่องแต่พอออกมาด้านนอกก็ได้มีกลุ่มคนต่อต้านเกย์และก็พวกคลั่งศาสนามายืนด่าเหล่าชาวเกย์เปล่าๆ ปล่าๆเพราะไอ้คนพวกนี้มันเกลียดเพศที่สามทำให้บักชักอารมณ์ขึ้นและตัดสินใจซัดหน้าตาลุงคนนี้ที่ด่าบักชักว่าเป็นกระเทยแต่มันก็ไม่เป็นผลดีเลยสักนิดเพราะหนังสือพิมพ์ก็ลงข่าวหน้าหนึ่งว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงสายเกย์ซัดหน้าหัวหน้าม็อบต่อต้านเกย์หัวหน้าหน่วยก็เลยเรียกไอ้สองตัวนี้มาด่าเพราะมันทำให้หน่วยงานต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงแถมหัวหน้ายังบอกอีกว่าถ้ากูจับได้ว่ามึงสองคนโกหกเรื่องแต่งงานเพื่อหวังจะเอาตังค์บำนาญจากรัฐบาลมึงทั้งคู่จะต้องเข้าไปอยู่ในซังเตเพราะกูไม่ชอบคนขี้โกหกอ้าวซวยละกูเวลาต่อมาน้องเล็กก็โทรหาบักชักก็จะชวนบักชักไปช้อปปิ้งเพราะคิดว่าบักชักเป็นเพื่อนสาวที่น่าจะไว้ใจได้ซึ่งบักชักที่ชอบน้องเล็กอยู่แล้วก็ไม่ปฏิเสธคำเชิญและไปงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับน้องเล็กทันทีเออใครมันจะไม่ไปวันต่อมาบักชักก็จะมาเล่นบาสกับเพื่อนๆที่ทำงานแต่พวกนี้ก็ไม่เล่นกับบักชักเนื่องจากรังเกียจที่มันเป็นเกย์ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทุกคนก็ยังดีๆกับมันอยู่เลยแต่ตอนนี้แค่เป็นเกย์เพื่อนๆพวกนี้กลับเมินเฉยและไม่เห็นมันเป็นเพื่อนเหมือนเดิมแล้วซะอย่างนั้นอ้าวเป็นเกย์แล้วมันผิดตรงไหนวะแต่เพื่อนร่วมงานใหม่ที่ชื่อดันเคนกลับเดินเข้ามากอดบักชักและบอกว่ามึงกับบักแลรี่คือไอดอลของกูเพราะความจริงแล้วกูเป็นเกย์แต่ไม่กล้าเปิดเผยเนื่องจากกลัวว่าสังคมจะรังเกียจแต่มึงสองคนทำให้กูกล้าเป็นตัวของตัวเองกูก็เลยยกให้มึงทั้งสองคนเป็นไอดอลเออมึงปลุกความเป็นเกย์ในตัวกูออกมาแม่งกลายเป็นไอดอลเกย์ซะงั้นเวลาต่อมาบักชักก็มางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับน้องเล็กเหมือนเดิมแต่รอบนี้ก็ไม่เหมือนเดิมเพราะน้องเล็กก็เหมือนจะมีใจให้กับบักชักทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าบักชักนั้นเป็นเพื่อนสาวและก็มีผัวเป็นตัวเป็นตนเออกูเริ่มจะผิดปกติแล้วเหมือนกันแต่บักชักมันก็เป็นเกย์เซินเจิ้นมันก็เลยทำท่าจะสวายแกกับน้องเล็กเพราะชอบน้องเล็กตั้งแต่แรกเจอแต่น้องเล็กก็ดันคิดได้และบอกว่าบ่ถูกต้องเนื่องจากมึงมีผัวแล้วและมึงก็เป็นลูกความของกูจะมาสแวกแกกันบ่ได้อ้าวอดเลยกูเวลาต่อมาไอ้สองตัวนี้ก็มาทำงานและได้รับแจ้งเหตุว่ามีหัวขโมยหน้ามึนคนหนึ่งกำลังจะแอบมุดไปโดของในตึกแต่มันก็ดันติดแหงกอยู่ในปล่องและกำลังต้องการความช่วยเหลือเพราะติดอยู่ตรงนี้มานานแล้วและพอไอ้สองตัวนี้มาถึงมันก็ดันทะเลาะกันชุดใหญ่เนื่องจากช่วงนี้บักชักมัวแต่คลุกอยู่กับน้องเล็กมากเกินไปจนแทบจะไม่มีเวลามาใช้ชีวิตแบบเก๋ๆเพื่อหลอกลวงเจ้าหน้าที่เหมือนเดิมซึ่งไอ้สองตัวนี้ก็เถียงกันไม่หยุดโดยที่ไม่ได้สนใจหัวขโมยและปล่อยให้มันติดแหงกอยู่แบบนี้อย่างกับว่ามันไร้ตัวตนแม่งเอ้ยจะมาเถียงอะไรกันตอนนี้วะมึงช่วยกูก่อนเถอะและอีกสักพักหัวหน้าหน่วยก็เรียกไอ้สองตัวนี้เข้ามาคุยด้วยอีกแล้วซึ่งหัวหน้าก็ได้บอกว่าทุกคนในที่ทำงานร่วมกันโหวตว่าให้ย้ายมึงทั้งสองตัวเพราะรู้สึกอึดอัดที่จะทำงานร่วมกันแต่หัวหน้าก็ไม่ได้ใจร้ายและสั่งให้สองตัวนี้ทำงานกับคนละกะนั่นก็เพื่อเป็นการลงโทษข้อหาที่ทำให้หน่วยงานเสื่อมเสียชื่อเสียงบักแลรี่เมื่อรู้แบบนั้นก็เลยลงมาหาเพื่อนร่วมงานใจแคบและเล่าประวัติของแต่ละคนที่มันกับบักชักเคยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการช่วยชีวิตการยืมเงินยืมทองและการ support เพื่อนในเรื่องต่างๆแต่พวกมึงดันมาขับไล่กูกับบักชักจากการที่พวกกูแค่เป็นเกย์เนี่ยนะเออทำไมพวกมึงใจแคบจังวะเวลาต่อมาน้องเล็กก็เรียกบักชักมาคุยเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวก่อนที่บักชักจะมาแต่งงานกับบักแลรี่เนื่องจากหนังสือพิมพ์ดันลงว่ามีสาวๆมากมายออกมาแสดงตัวว่าเคยสแวกแกกับบักชักแบบดูเด็ดเผ็ดมันแต่บักชักก็ไม่ปฏิเสธและบอกว่ามันเพิ่งจะค้นพบตัวเองว่าเป็นเกย์เมื่อไม่กี่วันมานี้จากนั้นก็มาแต่งงานแต่งการกับบักแลรี่เพื่อน love เออช่วงนั้นกูยังค้นหาตัวเองไม่เจอน้องเล็กที่รู้แบบนั้นก็โคตรจะงงเราไม่เคยเจอกระเทยแปลกแหวกแนวแบบนี้มาก่อนแต่ถึงไอ้สองตัวนี้จะปากแข็งแค่ไหน
มันทั้งคู่ก็ต้องไปขึ้นศาลเนื่องจากบักคินมันยื่นคำร้องต่อศาลว่าบักแลรี่กับบักชาร์กมันเป็นเพียงแค่คู่ผัวเมียลวงโลกแต่ก่อนที่จะเข้าไปในศาลเหล่า my friend ใจแคบก็พากันแห่มาที่นี่ทั้งกรมนั่นก็เพื่อจะมาขอโทษขอโพยที่แสดงออกกับเพื่อนทั้งสองไม่ดีในวันก่อนซึ่งบักแลรี่กับบักชาร์กที่ความจริงก็ไม่ได้โกรธอะไรเพื่อนก็บอกกับทุกคนว่าบอกเป็นอย่างเพราะถ้าเพื่อนทุกคนเข้าใจพวกกูก็โอเคเออแค่การเป็นเกย์จะมาตัดเพื่อนตัดฝูงกันบ่ได้จากนั้นบักแลรี่กับบักชาร์กก็ต้องเข้ามาฟังการพิจารณาคดีที่พวกมันทั้งคู่โดนฟ้องและอาจจะทำให้คู่เกย์กำมะลอต้องติดคุกจนหัวปูดหัวบวมก็เป็นได้ซึ่งไอ้สองตัวนี้ที่เป็นเพื่อนซีกันมาเนิ่นนานก็สามารถตอบคำถามได้ทุกคำถามถึงแม้ว่าจะโดนซักทีละคนแถมลูกของบักแลรี่ทั้งสองยังให้การเหมือนกับว่าบักชาร์กเป็นแม่ใหม่ของพวกเขาทำให้ศาลเริ่มเอ็นเอียงมาที่ไอ้สองตัวนี้ทั้งที่มันกำลังโกหกพวกลมแบบสุดๆแต่บักคินก็ยังไม่ยอมและขอร้องต่อศาลว่าให้คู่เกย์กำมะลอทำการม้วนปากกันแบบดูดเดิมนั่นก็เพื่อจะเป็นการพิสูจน์ว่าไอ้สองตัวนี้มันเป็นผัวเมียกันจริงๆอ้าวชิบหายแล้วซึ่งไอ้สองตัวนี้ที่ไร้ทางเลือกก็ต้องยอมทำตามที่ทุกคนต้องการด้วยการโน้มตัวลงมาหากันแบบกล้ำเกินเฝื่อนทนเพื่อจะม้วนปากกันแบบโดดเดิมเหมือนกับที่ผัวเมียเขาทำกันแต่ในขณะที่กำลังจะม้วนจู่ๆหัวหน้าก็โผล่มาและบอกกับทุกคนว่ามึงไม่ต้องม้วนปากกันหรอกเพราะกูรู้สึกอยากจะอ้วกเนื่องจากกูรู้ตั้งนานแล้วว่ามึงทั้งสองตัวโกหกแต่ถึงมึงทั้งคู่จะโกหกมึงก็ทำให้สังคมนี้เกิดแรงกระเพื่อมที่ทำให้ทุกคนเข้าใจว่าไม่ว่าเราจะเป็นเพศอะไรเราทุกคนก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเออจะแบ่งแยกกันไปทำไมไอ้สองตัวนี้ที่เหมือนจะจนมุมก็เลยยอมรับสารภาพกันทุกคนและบอกว่าที่ทำไปทั้งหมดก็เพราะระบบมันห่วยแตกกูกับบักแลรี่ก็เลยต้องทำแบบนี้เอออุทิศชีวิตผจญเพลิงแต่ถ้าตายโดยที่ไม่มีเมียลูกเต้าก็จะไม่ได้อะไรเลยทำไมระบบมันกากจังวะแต่ถึงจะรู้แบบนั้นกฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมายศาลก็เลยสั่งให้ขังคู่เกย์กับมะลอเพราะทำผิดกฎหมายอย่างชัดเจนแต่หัวหน้าก็ไม่ยอมและบอกว่าถ้าจะจับไอ้สองตัวนี้ก็ต้องจับกูไปด้วยเพราะกูรู้ตั้งแต่แรกแต่ก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครแต่ก็ไม่เพียงแค่นั้นเพราะเพื่อนๆดับเพลิงทั้งกรมกองก็บอกว่ารู้เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันและถ้าเพื่อนสองคนจะโดนจับก็ต้องจับพวกกูไปด้วยทั้งหมดมึงจะกล้าจับไหมล่ะนั่นแหละครับพนักงานหน่วยดับเพลิงทุกคนรวมทั้งหัวหน้าก็โดนจับมาขังในซังเตกันหมดเพราะดาไม่ท้าสันว่าไม่กล้าจับแม่งเอ๋ยไม่น่าเลยกูแต่ก็ขังได้แค่แป๊บเดียวตาลุงคนนี้ก็มาบอกว่าทางการจะยกเลิกโทษของพวกมึงทุกตัวแต่ก็จะเหลือโทษนิดหน่อยในข้อหากรอกเอกสารเท็จซึ่งตอนนี้มึงทั้งสองตัวก็กลายเป็นไอดอลของเกย์ทั้งประเทศไปแล้วทางการก็เลยอยากจะใช้โอกาสนี้ในการให้พนักงานดับเพลิงทุกคนถ่ายแบบนูดเซ็กซี่เพื่อที่หนังสือจะได้ขายดีและจะเอาตังค์ทั้งหมดที่ได้จากการขายไปให้กับองค์กรค้นคว้าวิจัยโรคเอดส์เพราะช่วงนี้โรคเอดส์กำลังระบาดหนักเออพอจะทำให้ได้ไหมและก็นั่นแหละไอ้สองตัวนี้ก็บอกว่าโอเคทำให้เพื่อนๆนักดับเพลิงทุกคนรวมทั้งหัวหน้าต้องมาถ่ายรูปสุดเซ็กซี่ตามที่ทางการอยากจะให้ถ่ายแถมหลังจากเรื่องนี้ได้จบลงบักดันเคนนักดับเพลิงบึกเบินก็พบรักกับเกย์รุ่นน้องแล้วก็แต่งงานแต่งการกันโดยที่บักเซียนก็เป็นบาทหลวงให้อีกแล้วแถมบักแลรี่ก็ฟังคำแนะนำของบักชักเพื่อน love ด้วยการเดินหน้าจีบสาวคนใหม่เพื่อจะหาแม่ใหม่ให้กับเด็กๆจะได้ลืมความเศร้าโศกเสียใจ จากเมียเก่าที่ตายไปแล้วสักทีส่วนบักชักที่ตอนนี้กลับมาเป็นชายชาตรีก็รุกคืบจีบน้องเล็กเพื่อหวังที่จะสวัสแกกับน้องแบบตายอดตายอยากเพราะเล็งกันไว้ตั้งนานแล้วเออสวัสแก๊กซะจะได้หายข้องใจซึ่งหนังเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะให้ใครเป็นพระเอกนางเอกเนื่องจากมันค่อนข้างจะมั่วจะไม่รู้ว่าจะให้ใครเป็นจริงๆเออถ้าอยากให้ใครเป็นพระเอกนางเอกก็เลือกเอาเองเลยก็แล้วกันแล้วเรื่องราวก็จบ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ